สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน บีท ไบค์ ช็อป ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ ร้าน บีท ไบค์ ช็อป ตั้งติดอยู่ข้างถนน ใหญ่เลยนะครับ ติดกับถนนใหญ่เลย ติดกับทางไฟฟ้า BTS เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ZX6R นะครับ ABS ปี 2019 สุดหล่อคันนี้ รถสภาพหล่อๆ สวยๆ รถไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถใหม่มากๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขไมล์กันว่าวิ่งมากี่โลแล้วไปดูกัน เลขไมล์ 1,382 กิโลเท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยมากๆ รถไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน ส่วนระบบไฟ พวกโหมดปรับได้ปกตินะครับ ไฟสูงไฟต่ำ แต่ไฟเลี้ยว ระบบไฟติดทุกจุด เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพรอบคันกันต่อเลยของ ZX6R คันนี้จะเป็นอย่างไรมาบ้าง มีของแต่งอะไรที่เพิ่มมาบ้าง ไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวมาดูช่วงโซนหน้ากันก่อนเลยนะครับ ช่วงหน้า เดี๋ยวไปดูจานหน้ากัน จานหน้าสวยเต็มเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มหน้านิชชินตรงรุ่นซ้ายขวา วงล้อแม็กเป็นวงล้อแม็กเดิมสีเดิมจากโรงงาน ดอกยางหน้าเต็มครับ วิ่งได้อีกยาวๆ ส่วนสภาพแฟริ่งรอบคัน ตัวธงตัวถังสีเสือสีเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะครับ โครงไม่มีเบี้ยว ส่วนตัวเครื่องไม่มีล้มไม่มีแกะนะครับ เดิมจากโรงงานเครื่องเดิมๆ ส่วนสภาพเบาะคนซ้อน กับเบาะคนขับเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ของแต่งก็จะมีท่อ Akrapovic แบบ slip-on แบบลั่นๆเลยนะครับ มีท้ายเดิมมาด้วย ท้ายก็ท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมติดในตัวท้ายเลย ส่วนจานหลังมาดูจานหลังกันบ้าง จานหลังก็เต็มนะครับ ไม่มีเส้นไม่มีรอย ปั๊มหลังนิชชินตรงรุ่น วงล้อแม็กก็เป็นวงล้อแม็กเดิมเช่นเคยนะครับ ดอกยางหลังเต็มครับ วิ่งได้อีกยาวๆ เดี๋ยวมาดูชุดโซ่สเตอร์กันบ้าง ส่วนชุดโซ่สเตอร์สวยนะครับ ฟันไม่มีล้ม ฟันอยู่ครบ โซ่สเตอร์ใหม่ๆ รถสวย สภาพพร้อมขับ พร้อมออกทริปเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันต่อ สำหรับ Kawasaki ZX6R ABS ปี 2019 สุดหล่อคันนี้ ร้าน บีทไบค์ช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด 299,000 บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ 309,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ร้านบีทไบค์ช็อปโปรรถสุดประเทศสำหรับโปรใหม่ร้านใหม่ ซื้อรถภายในเดือนนี้แถมหมวกกันน็อก ฟรีค่าจัดฟรีโอนฟรีประกันรถจากหน้าป้าย 10,000 บาทถึง 60,000 บาททุกคันในร้านรับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม ส่งฟรีเฉพาะเขตปริมณฑลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ บีท ไบค์ ช็อป ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ